อานันทะดูก่อนานน์ความทุกข์ในนรกและความสุขในสวรรค์และพระนิพพานนั้นใครจะช่วยใครไม่ได้เมื่อใครชอบอย่างใดก็ทําอย่างนั้นแม้เราจะถาคตก็ช่วยใครให้พ้นทุกข์และช่วยใครให้ได้สวรรค์และพระนิพพานไม่ได้ได้แต่เพียงสั่งสอนชี้แจงให้รู้สุขรู้ทุกข์ให้รู้พระนิพพานด้วยอาจาเท่านั้นอันกองทุกข์โทษบาปกรรมทั้งปวงนั้นก็คือตัวกิเลสตัณหา รัดดับกิเลสตัณหาได้แล้วก็ไม่ต้องตกนรกถัดดับกิเลสตัณหาได้มากก็ขึ้นไปสวยสุขอยู่ในสวรรค์ถัดดับกิเลสตัณหาได้สิ้นเชิงหาเศษไม่ได้แล้วก็ได้เสวยสุขพระนิพพานทีเดียวเราตถาคตบอกให้รู้แต่ทางไปเท่านั้นถ้าผู้รู้ทางให้ความสุขแล้วประพฤติปฏิบัติตามได้ก็ประสบสุขสมประสงค์อยาว่าแต่เราตถาคตเลย แม้พระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วนับไม่ถ้วนก็ดีและจักมาตรัสลู้ในการภายหน้าก็ดีจากมาช่วยพาเอาสัตว์ทั้งหลายไปให้พ้นจากทุกข์แล้วให้ได้สวยสุขเช่นนั้นไม่มีมีแต่มาแนะนําสั่งสอนให้รู้สุขรู้ทุกข์รู้สวรรค์และพระนิพพานอย่างเดียวกับเราตถาคตมีพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ทรงไว้ซึ่งทศภรญาณมีอาการเหมือนอย่างเราตถาคตมีทุกๆองค์ บุคคลจำพวกใด,ดเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าต่างกันด้วยศีลด้วยชานด้วยยานด้วยอิทธิบุคคลจำพวกนั้นเป็นคนหลงผู้ที่ได้น้ำว่าพระพุทธเจ้านั้นต้องมีทศพลยานสำหรับขับขี่เข้าสู่พระนิพพานด้วยกันทุกองค์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่เราพระองค์เดียวนั้นหาไม่ได้ผู้ใดมีทศพลยานผู้นั้นได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกองไม่ควรจะมีความสงสัย ยานสิบประการนั <altro> ้นเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าถ้าไม่มียานสิบประการแล้วจะรู้ดีมีอิทธิดำบินบินบนได้อย่างไรอย่างไรก็ตามก็ไม่เรียกว่าพระพุทธเจ้าถ้ามียานสิบประการแล้วจะไม่มีอิทธาสัดานุภาพอย่างไรก็ตามก็ใหเรียกท่านผู้นั้นว่าพระพุทธเจ้าเพราะทศพลรยาสิบประการเป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีเครื่องหมายอย่างนี้ ผู้ใดมีฤทธิ์มีเดชขึ้นก็จักตั้งตัวเป็นพระพุทธเจ้าเต็มบ้านเต็มเมืองก็จักเป็นทางแห่งความเสียหายวายโลกเท่านั้นดูก่อนอนทศพลญาณสิทธิกระการนั้นเป็นของสําคัญอยู่สําหรับโลกในนี้ผู้ใดแต่งตั้งขึ้นเป็นแต่เราตถาคตเป็นผู้รู้ผู้เห็นก่อนแล้วยกออกตีแผ่ให้โลกเห็นพระพุทธเจ้าทั้งหลายบัเพ็ญาณสิทธระการได้แล้ว ก็ขับขี่เข้าสู่พระนิพพานเมื่อถึงพระนิพพานแล้วก็ปล่อยวางยาน,นั้นไว้ให้แก่โลกตามเดิมหาได้เอาตัวตนจิตใจเข้าสู่พระนิพพานด้วยไหมเอาจิตใจไปได้เพียงนรกแลสวรรค์แลพรหมโลกเท่านั้นส่วนพระนิพพานนั้นถ้าดับจิตใจไม่ได้แล้วก็ไปไม่ได้ถ้าเข้าใจว่าจากเอาจิตไปเป็นสุขในพระนิพพาน แล้วต้องหลงขึ้นไปเป็นอรูปรพรหมเป็นแน่